สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับที่ MPV จักรกลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรถนะคะขบวนรถขุดนะคะ
อ่า
รถแบคโฮ
เรียงรายกันอยู่หน้าเราเนาะ
ใช่ เยอะแยะมากมายหลากหลายไซส์มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะคะ กับคันแรกค่ะ ตัวนี้เป็น CATTERPILLAR ค่ะ ตัวนี้รุ่น สามศูนย์แปด บี เอส อาร์ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ แปด ตันเนาะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นมุมสไลด์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นบูมสไลด์ รถสวยๆเลยค่ะ มีเก๋งมีแอร์พร้อม
แอร์พร้อมนะคะ
พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้สวยงาม อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถรถของเราแต่ละคันทุกๆคันนะคะ จะเป็นมือสองนำเข้านะคะ ไม่เคยผ่านการใช้ในไทยมาก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นลูกค้านะคะ ถ้าใครชอบเป็นแบบรถสไตล์แบบมือสองนำเข้าแบบนี้นำมือสองจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ
คันนี้ก็จะแบบมีใบมงใบมีดพร้อมหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ สวยงามไซส์กำลังน่าใช้เลยนะ อยู่ที่ แปด ตันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันข้างๆนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น KOMATSU ค่ะ รุ่น พี ซี เจ็ดแปด นะคะ
อันนี้เป็นรุ่นขีดหก
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นขีดหกค่ะ ตัวนี้ก็มีเก๋งมีแอร์พร้อมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สภาพน่าใช้มากเลยนะ ลูกค้ามีใบมีดข้างหน้าพร้อมมีใบมีดดันพร้อมเรียบร้อยนะคะ
เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU เนาะตัวนี้
ใช่ค่ะอ่ะ ใครสนใจก็สามารถลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
มาต่อกันที่คันเล็กกันบ้าง
พอมา อ่าตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ ประมาณแบบว่าไซส์กำลังน่าใช้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น KOMATSU นะคะ พี ซี ยี่สิบแปด นะคะ ยู ยู เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นบูมสไลด์นะคะ
ใช่แล้วก็จะเป็นแท็กยางนะสำหรับใครที่เข้าพื้นปูน
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า ตัวนี้มีเก๋งพร้อมนะคะ ไปดูที่คันต่อไปกันเลย อ่า นี่ก็ยังอยู่ที่เป็นไซส์ใกล้ๆกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยันมาค่ะ วี ไอ โอ สามสิบ นะคะ ก็คือไซส์สามตันนั่นเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแท็กเหล็กนะคะ แล้ว
มีลายกระแทก
มีลายกระแทกพร้อมนะคะ คันนี้ รถก็น่าใช้นะคะ คันแบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ
สำหรับใครที่ใช้งานก่อสร้างอะไรเงี้ยกำลังดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ มาที่คันต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นยันมาค่ะ ยังอยู่ที่ยันมาแต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะคะ ขยับใหญ่ขึ้นเป็น วี ไอ โอ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขีดสองนะคะ มีลายกระแทกเหมือนกันนะ ลูกค้า ตัวนี้มาเป็นพร้อมกับแท็กเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้แบบความแบบทนทานนะก็จัดเต็มไปเลยนะคะ
อ่า ใครอยากมาทดสอบนะคะ ลองระบบลองเครื่องอะไรเงี้ยก็คือสามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะคะ กับพิกัดร้านเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ที่ รายละเอียดด้านล่างให้นะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มาที่คันต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็น KOMATSU นะคะ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดหนึ่งนะคะ KOMATSU ค่ะ ไซส์ สามสิบ ไซส์ยอดฮิตกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแท็กเหล็กนะคะ
นี
อ่า อันนี้เป็นสภาพแบบเก่านอกมาเนาะ
่
ไม่ได้ทำสีนะคะ อ่า มาที่คันต่อไปค่ะ ตัวนี้รถ อ่า จะเป็นตัว ยันม่า วี ไอ โอ นะคะ ห้าห้า นะคะ ตัวนี้
ใช่ ก็จะเป็นคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะใครที่เออรับงานใหญ่ขึ้นหรือว่าตัวนี้จะมีลายกระแทกมาพร้อมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ยันม่าแบบสังเกตเขาจะแบบให้ไหลกระแทกมาเนาะ เรียบร้อยนะคะ
หลังคงหลังคาสวยงามนะคะใครอยากเข้ามาลองค่ะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะนี่
ตัวนี้เป็นตัวขีด ห้า บี นะคะ ลูกค้า อ่ะ มาที่คันต่อไปเลยค่ะ สวยและราคาสุดคุ้มนะคะ คันนี้สะ อ่า คันนี้จะเป็น ซูมิโตโม่ค่ะ เป็นรุ่นตัว เอช เอช เจ็ดห้า นะคะ ก็จะเป็นบูมตรงค่ะ แล้วก็จะมีพร้อมกับหัวกระแทกเลย
อ่าพิเศษมีสองหัวมาเลย
อ่ามีหัวกระแทก แล้วก็มีบุ้งกี่แถมให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
จะขุดก็ดี จะเจาะก็ได้นะคะ พร้อมจบในคันเดียวเลยนะคะ คันนี้ ตัวนี้จะเป็นแท็กเหล็ก แล้วก็มีรองแผ่นยางนะคะ อ่ะ มาที่คันต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปไซส์ใกล้ๆกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็น วี ไอ โอ ยันม่านะคะ วี ไอ โอ แปดสิบ เนาะ ไซส์แปดตันนั่นเองนะคะ นี่ คันนี้ก็สวยๆเนาะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถลองเข้ามาดูได้นะ พวกนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบนะคะ ลูกค้า เครื่องสี่สูบหมดเลยนะคะ นี่ ที่เป็นไซส์ใหญ่อย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่คันถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น KUBOTA ค่ะ อ่า เปลี่ยนยี่ห้อบ้างนะ